พระสวดพระปาฏิโมกข์เราไม่มีโอกาสไปฟังหรอกค่ะเพราะว่า พระท่านจะปิดโบสถ์แล้วท่านก็จะ ฟังพระปาฏิโมกข์ เป็นการ ทบทวนศีลของท่านให้บริสุทธิ์ แล้วเรามีโอกาสไปฟังทำสมาธิ ตอนนั่งฟังเนี่ย พุทโธเมนาโถไปเรื่อยๆลูกแป๊บเดียวจบเลย ถามว่าหลังจากนั้นจิตเราจะเบามากเลย จิตเราจะเบาเราจะเห็นความไม่เที่ยงของโลก เห็นความไม่เที่ยงจริงๆเลยอ่ะ เห็นยัง ต้องแบบว่าเห็นด้วยธรรมอ่ะ ถ้าหนูสวดอาเสวนาจะพาลานัง เขาเรียกอะไร ถ้าหนูจะสวดบทนี้หนูก็น้อมอาราธนา ก่อนจะสวดหนูน้อมเลยนะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา มงคลสูตรเข้าสู่กายและจิตของข้าพเจ้า แล้วก็สวดไปข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาความเป็นมงคลทั้ง38ประการเข้ามาสู่ชีวิตของข้าพเจ้า ทั้ง38ประการจะกลับเข้ามาอยู่ในเราเลยแล้ว ถ้าหนูสวดแล้วหนูเลยไปแล้วหนูไม่ได้อาราธนาและน้อมเข้ามาหนูก็ไม่ได้พบความประเสริฐนะ ใช่ใช่ สวดมงคล38ประการไม่พบคนพาลเป็นเพื่อนเนี่ย นี่เราอยู่กับพาล ก็ทำไงอ่ะ มันต้องอาราธนาพอเราสวดปุ๊บ พาลไม่ได้หายไปนะแต่พาลเปลี่ยนไป ใช่ ไม่เบียดเบียน อันนี้อยู่กับคนพาลอยู่ยังไง อยู่กับคนพาลอยู่คนพาลต้องอย่าโกรธ